สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้สิเฮ็ดซุปบักอื้อค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้เป็นบักอื้อแบบ เป็นแบบสีสีนี่เนาะ สีเขาเรียกว่าสีอะไรสีสีขาวก็แล้วกันเนาะ ค่ะมันบ่แม่นสีแบบสีเขียว ค่ะก็มีหลายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ ค่ะเราจะเอาไปใส่ในไมโครเวฟค่ะเจ็ดนาทีค่ะ อ่าในจานนี่ใส่น้ำนิดนึงค่ะ ตอนนี้เขาล้างทำความสะอาดแล้วจานนี่นิดนึงแล้วก็เขาสิเอาพลาสติกมา wrap แล้วก็สิไปใส่ไมโครเวฟเจ็ดนาทีค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง wrap แบบนี้เนาะ เอาที่ใส่ไปเจ็ดนาทีก็พอค่ะ โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดค่ะ โอเค ค่ะนี่เป็นเออหอมหัวใหญ่ค่ะพี่น้องเขาเสียไปใส่ไมโครเวฟค่ะ ประมาณห้านาทีค่ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้เขาก็สิมาเอ่อเฮ็ดซุปค่ะ อันนี้ค่ะ ซุปแล้วค่ะ อ่า อันนี้ก็คือหอมหัวใหญ่เขาค่ะ ใส่ไปห้านาทีนะคะเนาะเขาใส่เห็ดน้ำมีเครื่องปรุงเขามีน้ำตาลนิดหน่อย เกลือผงรสดีค่ะพริกไทย แล้วก็ขาดบ่ได้คือตัวนี้ค่ะ ชีสค่ะ ชีสค่ะพี่น้อง ค่ะเขาก็สิมาแกะเอาเนื้อมัน แล้วก็ใส่หม้อต้มค่ะ เตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ
What I can sort of understand, you know, a lot of Aucklanders have been doing it tough. Um, speaking to, to more cases in the community, uh, and I guess the government's hoping that the vaccine rollout is going to get ahead
ตักเอาเนื้อมัน ค่ะใส่ในหม้อ
uh, of, of this cluster and allow us to get to some heightened life.
ถ้าเราเอาไปใส่ไมโครเวฟมันสิมีความความหวานค่ะพี่น้อง หรือว่าสินึ่งเอาก็ได้ค่ะ นึ่งแล้วจังเฮ็ดซุปค่ะเฮ็ดซุปฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ซุปนะคะฟักทอง
Being uh, methodical and stepwise and do it safely. As our vaccination rate goes up, that helps.
มีดมาให้นะคะมีด ค่อนข้างร้อนค่ะพี่น้อง เอาใส่นี่จับ อันนี้เขาก็ซอยให้เขาน้อยๆนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย ค่ะเขาเอาไปไปอบในไมโครเวฟแล้วมันก็สิหอมค่ะ มีกลิ่นหอมของ นี่ค่ะ นิ่มหอม เฮ็ดไปจนมาแล้วพุ่นละค่ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็สิมาปรุงค่ะ อันนี้เป็นชีสของเขา หั่นๆน้อยๆใส่ลงไป ใส่เห็ดลงไปค่ะ เห็ดก็หั่นให้ฝอยๆค่ะใส่เกลือค่ะพี่น้อง ที่สำคัญคือเกลือค่ะตัวนี้ อ่าเฮาสิใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะพี่น้อง บ่ใส่หลาย ใส่ผงรสดีค่ะ บ่ต้องใส่หลายค่ะพี่น้อง เฮาซิมมังก่อนเฮาจังปรุงใหม่ พริกไทย ค่ะมันสิแซ่บมาจากอ่าชีสล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะไอ้เฮาก็ต้มให้เขาจนเปื่อยเนาะค่ะเนาะแล้วก็เฮ็ดให้เขาเละ ถ้าเกิดว่าจะเอามาปั่นก็ได้ค่ะ ปั่นแล้วก็แต่ว่าเฮาบ่ต้องการปั่นก็ให้เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเฮาสิต้มไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ได้แล้วค่ะ นี่แหละค่ะเฮาก็หั่นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าต้องการชิ้นเล็กกว่านี้ก็หั่นให้เล็กกว่านี้เนาะค่ะเนาะหรือว่าจะเอาไปปั่น อ่าปกติแล้วฝรั่งเขาเจ้าก็สิปั่นค่ะ แต่ว่าเฮาก็กินแบบนี่แหละได้เคี้ยวกรุบๆนี่แหละค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเฮ็ดสไตล์ฝรั่งจริงๆก็ต้องใส่ผักพาสลีย์นำค่ะ แต่ว่าเฮาบ่มีเฮาเฮ็ด อ่าใส่เท่าที่เฮามีเนาะค่ะเนาะค่ะ นอกจากเฮ็ดอ่าซุปมะอือแล้วก็อาจจะเป็น มันเนาะค่ะเนาะมันฝรั่ง มันฝรั่งมันแดง หรือว่าเป็นถั่วก็ได้ค่ะก็ต้มลักษณะนี่แหละค่ะ ต้มให้เปื่อยๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็อ่ารับประทาน อ่าเป็นอ่าจานแรกของการรับประทานอาหารของฝรั่งแบบแบบมีประโยชน์ค่ะ เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนแก่ค่ะพี่น้อง ค่ะ อร่อยค่ะ ลองไปทำดูเพราะว่ามันจะหอมเพราะว่าเราเอาไปใส่ในไมโครเวฟเนาะนะคะ ถ้าอยากให้ทานง่ายนะคะทำให้เล็กกว่านี้ทำให้ชิ้นเล็กกว่านี้นะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ซุปฟักทองค่ะ พบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย